วันนี้พี่ชอมมาแข่งโบว์ลิ่งที่ ทหารบินทหารอากาศเขาเชิญโบว์ลิ่งกิลของพี่ชอมมาแข่งเห็นเครื่องบินไหมครับ นี่อยู่ในฐานทัพอากาศนะครับ Look US Air Force Look ทหารอากาศในนี้ดีนะครับ เขาเรียกว่า Travis Air Force Base เขามีในนี้มันมีห้างมีอะไรด้วยมีโดมิโนพิซซ่ามี หลายอย่าง เหมือนในเรื่องเหมือนในเกม Splinter Cell เฮ้ๆดูเครื่องบินดูเครื่องบิน
วันนี้วันพฤหัสที่ 21 นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดู Life is Strange กัน นี่เป็น Collector's Edition ของPS4 นะครับ ตัวนี้มันออกมาเมื่อวันอังคารที่แล้ว เข้ามาส่งแล้วล่ะ แต่ว่าพี่ชอนไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้แกะ มาเดี๋ยวมาดูกัน เกมนี้ตอนแรกมันออกมาเป็นดิจิตอลพี่ชอนเล่นจบแล้วนะครับ แต่ว่า ชอบมากก็เลยซื้อมาอีกอันหนึ่ง เขาบอกว่ามันจะมากับ ซูมก่อนซูมก่อน Art Book นะครับ Commentary แล้วก็ Soundtrack แล้วก็เกมแน่นอน 14 กิก 1 player DualShock 4 Don Knotts เป็นคนทำ ที่อเมริกา Square นี่เขาเป็นคนrelease อะเป็น publisher นี่ มาแกะกัน ตอนที่เล่นกันเนี่ย พี่ชอนไม่ทราบว่าใครเล่นกันยังไง แต่ว่าตอนจบพี่ชอน save โคลอีนะครับ <laughs> พี่ชอนปล่อย ให้เมืองมันโดนทอร์นาโดถล่มไปเลย เพราะว่า ในความคิดของพี่ชอนคือพี่ชอนคิดว่าพี่ชอน ช่วยเข้ามาทั้งเกมแล้วก็ คงจะไม่ปล่อยให้ตายนะครับ ถ้าต้องเปลี่ยนมีดเป็นสนิม มีดตัวนี้มันเปลี่ยนได้นะครับ ดึงออกมาได้แบบนี้ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เป็นสนิมแล้ว มาแกะกัน เลขอย่างหนึ่งลืมบอกไป คนที่พากย์ Chloe Price เนี่ย คนที่พากย์คนนี้นะครับ ลูกครึ่งไทยนะ ถ้าพี่ชอนจำไม่ผิด ไม่ใช่ลูกครึ่งไทย พ่อเขาเป็นอเมริกัน แล้วก็แม่เขาเป็น คล้ายๆไทยอีสต์อินเดีย ก็มาดูกันต่อ เกมนะครับ Life is Strange มีโฆษณาของ Hitman อีกครับ แล้วก็ตัวเจอ อันต่อไปคือ Art Book ครับผม Not Coffee เดี๋ยวมาดูกันมาหน้า ไอ้ wallpaper ของพี่ชอนก็เป็น Chloe นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ PC พี่ชอน เห็นไหม มันไม่เห็น พี่ชอน Photoshop เอา วาดในไอตัวนั้นอะ แล้วก็มาใส่ Photoshop ข้างหลังเอาเข้าภาพ ดี ต่อไปก็เป็น Soundtrack นะครับ <coughs> โอ้ look <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ ไหนดูนี่มีเพลงอะไรบ้าง Skip better Soundtrack พี่ชอบไม่แกะนะครับ ถ้าเป็น Soundtrack ส่วนมากจะไม่แกะ เพราะว่ามันให้เป็นให้ดิจิตอลมาด้วย ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมสั้นๆ รู้สึกว่าเขาส่ง พี่ชอนสั่งของอีกอย่างหนึ่งของ Square Enix ไปก็คือ Final Fantasy Adventure คิดว่านะครับ เขาส่งอีเมลมาว่าส่งมาแล้ว น่าจะได้วันอังคารหน้า เพราะว่าวันอังคารหน้ามันออก ก็ แล้วไงก็ มาเจอกันวันอังคารหน้าแล้วกัน นะครับ วันนี้สั้นๆ 5 นาที โอเคครับผม สวัสดีครับ